เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC นะครับแล้วก็ท่านที่มีโอกาสเข้ามาชมช่องครูโด่ง Coin ครั้งแรกนะครับช่องครูโด่ง Coin ครูโด่งแจ้งเสมอนะครับว่าช่องครูโด่ง Coin จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือก บางครั้งครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์บางครั้งครูโด่งจะนำเหรียญกษาปณ์มารีวิวแล้วก็จะมาแจ้งถึงราคานะครับ ที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับไม่ว่าเหรียญนั้น จะเป็นเหรียญมีลักษณะพิเศษเหรียญนั้น จะเป็นพศที่หายากนะครับครูโด่งจะนำเหรียญแบบนั้นๆเข้ามาพูดมาคุยกันเน้นย้ำอีกทีหนึ่งครูโด่งจะพูดในมุมมองของคนที่เป็นนักสะสมเป็นหลักนะครับ คลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ50 สตางค์โดยเฉพาะปีพุทธศักราช 2543 เหรียญ50 สตางค์ปีพุทธศักราช 2543 นะครับจำนวนการผลิตนี่หลายร้อยล้านเหรียญนะ หลายร้อยล้านเหรียญนี่นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับส่วนด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9สำหรับเหรียญนี้ครูโด่งเห็นมีในกลุ่มของนักสะสมนะครับออกมาค่อนข้างเยอะครูโด่งบอกได้เลยใครมีเหรียญนี้นะครับครูโด่งรับซื้อสูงสุดถึง 1,500 บาท นี่นะครับ 1,500 บาทถ้าเกิดใครมีก็สามารถติดต่อด้านบนนะครับดูด้านบนมาที่โด่ง SC2375 ซึ่งเป็น LINE ID หรือว่าจะมาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin หรือว่า มี QR Code ทิ้งไว้ให้เน้นย้ำนะครับเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อครูโด่งรับซื้อจริงเพียงแต่ว่าขอให้ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอเน้นๆเข้ามานะครับ ก็ยังยืนยันเรารับซื้อจริงหลายเหรียญครูโด่งก็นำมาพูดมาคุยเดี๋ยวเข้ามาดูเหรียญนะครับเหรียญที่ครูโด่งจะมาประกาศตามหาต้องบอกว่าครูโด่งตามหาเหรียญที่เป็นพระเศียรตรง พระเศียรตรงนะครับเหรียญ50 สตางค์เนี่ย ปี 2543 ใครบอกว่าไม่มีครูโด่งยืนยันนะครับว่าปี 43 มีใครที่มีเหรียญเก็บเอาไว้เยอะนะครับจับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดู ถ้าเป็นพระเศียรตรงด้านหัวด้านก้อยหันไปทิศทางเดียวกัน ครูโด่งรับซื้อสูงสุดถึง 1,500 บาท ดูยังไง เดี๋ยวครูโด่งขออนุญาตนะครับ อันนี้คือเหรียญ ผิดปกติหรือว่าเหรียญ error coin เช่นเดียวกันดูนะ อันนี้เป็นเหรียญพระเศียรขวางนะครับพระเศียรขวางก็ 300 ถึง 500 บาท อยู่ที่สภาพเหรียญอยู่ที่องศานะแต่ถ้าเกิดเป็นพระเศียรตรง แล้วเป็นเหรียญ UNC เน้นย้ำนะครับพระเศียรตรงถ้าเป็นเหรียญ UNC ครูโด่งรับซื้อสูงถึง 1,500 บาทแต่ขอให้ออกน้ำทองนะครับ เนี่ยของครูโด่งเนี่ยก็มีแบบเนี้ยถามว่าเงาไหมใหม่ไหมเป็นเหรียญใหม่นะครับแต่ว่ายังไม่เชิงเป็น UNC ถ้าเกิดยังไม่เชิงเป็น UNC ก็เฉลี่ยแล้ว800ถึง 500 800ถึง 1,000 บาทก็อยู่ที่สภาพเหรียญนี่คือเรื่องราวที่ครูโด่งจะมาพูดมาคุยสำหรับวันนี้นะครับก็หวังว่าเป็นประโยชน์เนาะถึงแม้ใครมีแล้วยังไม่อยากขายครูโด่งอยากจะเก็บเอาไว้ก็ไม่ว่ากันอย่างน้อยนี่คือเรื่องราวดีๆที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับคลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
언젠가부터였을까? 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart 이 맘 전하고 싶어. Then you be my valentine.